สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะ โจทย์สมการเกี่ยวกับเศษส่วนกันนะคะ ข้อที่ 5 นะคะเด็กๆ โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ มีนักเรียนชายนะคะ2ส่วน5ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ถ้ามีนักเรียนชาย 750 คนนะคะ โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคำถามเขาถามอะไรลูกคำถามเขาถามว่านะคะ โรงเรียนนี้เนี่ยมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน คือไม่ทราบจำนวนนักเรียนทั้งหมดถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะในโจทย์เนี่ยเด็กๆไฮไลท์เลยนะ นักเรียนทั้งหมดก็คือ สิ่งที่เราไม่ทราบค่านะคะครูจ้าให้เป็นตัวแปร m นะคะนักเรียนทั้งหมดเราไม่ทราบนะว่ามีกี่คน โอเค ย้อนกลับมาดูที่โจทย์อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆเขาบอกว่าอะไรคะ มีนักเรียนชาย2ส่วน5ของนักเรียนทั้งหมด อันนี้เดี๋ยวเราแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ2ส่วน5ของคืออะไรลูก ของคือเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็คูณด้วยใครคะจำนวนนักเรียนทั้งหมดเนาะเอามาเขียนเลยนะคะ2ส่วน5นะคะ คูณนะคะจำนวนนักเรียนทั้งหมด ซึ่งเราให้จำนวนนักเรียนทั้งหมดเป็นตัวแปรอะไรลูก ตัวแปร m นะคะซึ่งอันนี้คือใครคะ นักเรียนชาย ถูกไหมนักเรียนชาย ฟึบอันนี้เป็นนักเรียนชายแล้วทีนี้เขาให้จำนวนมาด้วยไหมลูก เขาบอกเราว่าจำนวนนักเรียนชายเป็นเท่าไหร่คะ นักเรียนชายเท่ากับ 750 คนเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า2ส่วน5คูณ m ของเราเนี่ยจะเท่ากับอะไรลูก 750 ถูกไหมคะฝั่งซ้ายก็นักเรียนชาย ฝั่งขวาก็นักเรียนชาย ถูกต้องไหมคะแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเศษส่วนที่ติดตัวแปรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะคะ2ส่วน5คูณ m เท่ากับ 750 ที่เหลือก็คืออะไรลูก แก้สมการเลยนะคะไฮไลท์ตัวแปรของเราคือตัวแปร m นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะย้ายใครคะ ย้าย2ส่วน5นะคะ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวามือนะคะเขียน m เลยนะคะ เราอยากได้ m ใช่ไหม2ส่วน5นะคะ จากฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งขวาจะเป็นอะไรลูก คูณอะไรคะ2ส่วน5คูณ2ส่วน5คูณอยู่กับ m นะคะ เวลาย้ายข้างมาจะเป็นอะไรลูก5ส่วน2ใช่ไหมคะ5ส่วน2ทีนี้เราตัดทอนก่อนเนาะ ตัดทอนก่อนการคูณนะคะมาดู2 1 2ใช่ไหมลูก2 3 6นะคะ เหลือเศษ1เป็น15 2อะไรลูกเป็น15 2 7นะคะ2 7 14นะคะ2 7 14แล้วก็ เหลือเศษ1เนาะเป็น10อ่ะ2อะไรลูก2 50นะคะจะได้375ใช่ไหมลูกแล้วก็คูณด้วยนะคะคูณด้วย5นะเดี๋ยวครูจ้าเขียนอันนี้ก่อน m เท่ากับนะคะ375นะคะคูณด้วย5โอเคอ่ะมาคูณกันนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะคูณทีละตัวนะ5 5 25เนาะทด2 5 7 35 36 37ทด3ใช่ไหมคะ5คูณ3เป็น15 15ทด3เป็นเท่าไหร่ลูก15 16 17 18โอเคนะคะเราก็จะได้เท่าไหร่คะ1,000นะคะ875นะคะตัวแปร m ของเราก็คือ 1,875 หมายความว่าอะไรคะโรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่ะโรงเรียนนี้นะคะเขียนเลย มี นักเรียน ทั้งหมด นะคะ1,875 คน โอเค เรียบร้อยนะคะ ฟึบข้อนี้ให้หัวใจหนึ่งดวง <laughs> โอเคค่ะเด็กๆข้อที่6นะคะเด็กๆไอดินนะคะมีส้มอยู่ถาดหนึ่งนะคะแบ่งไปทำบุญนะคะ3/7ของทั้งหมดนะคะปรากฏว่านะคะเหลือส้ม56ผลนะคะเดิมไอดินมีส้มกี่ผล โจทย์ถามอะไรคะเด็กๆดูโจทย์ถามก่อน เดิมไอดินมีส้มกี่ผลนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้เนาะเหมือนเดิมเลยครูจ้าให้เป็นตัวแปรอะไรดีคะ ไอดินมีส้มทั้งหมดกี่ผลให้เป็นตัวแปร m นะคะ ทีนี้นะเด็กๆมาดูนะคะเขาบอกว่า คือส้มที่ไอดินมีเนี่ยมีอยู่ถาดหนึ่งถาดหนึ่งนี่คือ m ผลถูกไหมคะคือทั้งหมดเลยเนาะ แบ่งไปทำบุญ3/7นะคะแสดงว่าอะไรคะเขาแบ่งส้มเป็นกี่ส่วนลูกเขาแบ่งส้มออกเป็น7ส่วนใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจ้าเขียนตรงนี้นะแบ่งส้มออกเป็น7ส่วนใช่ไหมคะ ทำบุญไปกี่ส่วนคะ ทำบุญเขาบอกว่า3/7ปุ๊บนะคะก็หมายความว่าทำบุญ3ส่วน แสดงว่าเหลือกี่ส่วนลูก เหลือ4ส่วนนะคะเหลือ4ส่วนแสดงว่าไอ้เจ้าตรงที่มันเหลือ4ส่วนตัวนี้ค่ะเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงลูกก็คือ4/7ถูกไหมคะ แสดงว่าไอดินเนี่ยเหลือส้มนะคะ4/7ของทั้งหมดใช่ไหมลูก4/7นะของ ทั้งหมดนะคะอ่ะทีนี้เจ้า4/7ของทั้งหมดเนี่ยมีกี่ผลคะโจทย์เขาบอกว่ากี่ผลลูกเรามาเชื่อมเนาะเอามาเชื่อมกับนะคะเขาบอกว่าเหลือส้ม56ผลนะคะหมายความว่านะคะ หมายความว่า4ส่วน7ของทั้งหมดตรงนี้นะคะ เด็กๆแทนด้วยตัวแปรอะไรเลยคะ ของทั้งหมดก็คือ m ใช่ไหมลูก4ส่วน7ของ m นะคูณ m นั่นเองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ56 ผล โอเค เรียบร้อยแล้วนะ เราได้สมการแล้วเนาะ ก็คือ4ส่วน7นะคะ m เท่ากับ 56 นะคะเด็กๆไฮไลท์ตัวแปร m เราอยากได้ m ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราแก้สมการเราก็ต้องย้ายใครคะ ย้าย4ส่วน7ใช่ไหมคะ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะลูก ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ m 1 ตัวเนาะฝั่งขวาคืออะไรลูก 56 นะคะ4ส่วน7คูณกับ m ใช่ไหมคะ พอย้ายข้างจะเป็นอะไรลูก7ส่วน4ใช่ไหมคะจากนั้นตัดเลขค่ะ4 1 4นะคะ4 1 4เหลือเศษ1เป็น16เนาะ4 4 16นะคะ เป็น14คูณ7นะคะ m ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ14คูณด้วย7นะคะคูณเลยนะคะ7 4 28นะคะทด2เนาะ7 1 7 8 9ใช่ไหมลูกเป็น98เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าอะไรคะ เด็กๆสรุปได้ว่านะคะ เดิมนะคะ ไอดินเนี่ยมีส้มกี่ผลลูก มีส้มนะคะ98 ผลนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อ 6 ค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และไปที่ YouTube กดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ